สบายดีเด้อป้าลุง เบิดสุขุสู่คนเนาะ นี่มาพบมาพ้อกับสาวทองอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องกับหลานน้อยข่อยคือเก่า คือเดิม มา มาพี่มาพี่ไอทิดอยู่พี่ได้ วัด ไออยู่พี่ได้ลูก อย่าเข้าไปเด้อในเฮือนเพิ่นได้นะ เพิ่นให้ดิ อุ้ย ฉันกล้าไปเฮือนเพิ่นอ่ะนะ ฮะ เอาไปไปไปยังนะ ออกมาออกมาออกมา ออกมาเฮือนเพิ่น เออปุยอะเฮาออกมา เดี๋ยวปุยออกมาเลยมาไปไปไป ออกมาเร็วๆ มาไหม สบายดีก่อนสบายดีป้าลุงก่อน อีละ ทุจ้าก่อน วาสนามานะแม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเบิ่งให้เจ้าของเพิ่นให้ดิฮะ มานะแม่ มาไว้ลูกไว้ ไปไปเล่นน้ำไอทิศผู้ไป โอ้ย มาเพิ่นให้ได้ลูก เพื่อนเพิ่นได้นี่ไป อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย คนยังมาจักชื่อนี่ เพื่อนเพิ่นนี่นี่ ไปหาไอทิศผู้ใช้สบายดีก่อนสบายดีก่อนบอกไปอาบอกกัน พยานบอกเพิ่นให้นั่น เฮ้ย เพิ่นให้ได้ลูก คอเด้ออาเมื่อนะเมื่อปะคนนะ อาเมื่อก็เด้อ แมวเด้อแมวกัดคอเด้อไปหันเด้อ อ่ะวาดวาดวาดรถใหญ่มาเร็ว เฮ้ย มาไว้ไว้มาไว้ รถใหญ่มาเร็ว ว้ายชูจาก่อน สบายดีก่อน
จูจูจู
ทูทูคนว่าจับดีจับดี สบายดีป้าลุงก่อน อุ้ยไปแล้วรถใหญ่ รถใหญ่มาเหยียบคนเด้อ <laughs> พอนเจย <laughs> กี่ดื้ออะไรหรอเห็ดใส่ผู้เอ้ารถมาแล้ว อุ้ยอุ้ย ทูจาก่อนทูจางามเด้ ไปป้านะว่าขี้ดื้อนี่เออเมื่อก็เด้อ ว่าขี้ดื้ออ่าเมื่อก็ เอาแมวไปนะ อุ้ย ยันดิ อุ้ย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 ยันดิยันดิ ยันดิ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย บุ๋ย
บุย
เห็ดยัง
ไม่ดีได้เด็ก
อุ้ยอุ้ยยันเด้อยันเด้อ พี่พี่มาเบิ่งไอ้ปุยอยู่พี่ ห้องห้องไอ้ปุยออกมาแล้ว ปุยเนาะ <laughs> เฮ็ดหยัง เฮ้ย ปุย ปุยออกมาแม่เนาะ อย่าเล่นขี้ดินเพิ่นหั่นดอก ขี้ดินเพิ่นได้เนาะ ปุย ปุย เสียงยังมัน ปุย ปุยเอ้ย แม่ไอ้ปุยนะ ไอ้ปุยเล่นนะ ไปแล้วฟู เล่นจัดจัด อืม อืม ช่างนะช่างนะมาพี่วัดวัดไปหาไอ้ทิศไป วัดวัดวัดหาไอ้ทิศดิ ฟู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 ไอ้ทิศฟู ไปไปไปย่างไปย่างไป ย่างไปย่างไปย่างไป ย่างไปย่างไปย่างไป หาไอ้ทิศหาไอ้ทิศไอ้ทิศดิไอ้ทิศดิ ไอ้ทิศอยู่บ่ ถามไอ้ทิศดิไอ้ทิศอยู่บ่ พ่อไปไล่แมวเฮ้ย ไปไล่แมว ท่านเลยสิให้ท่านั้น ถามไอ้ทิศด้วยไอ้ทิศเฮ็ดหยัง ไอ้ทิศเฮ็ดหยัง ถามดิถามไอ้ดิ ไอ้เฮ็ดหยังดอกลูก หึ ไอ้กินข้าวแล้วบ่ดอก หึ อยู่ซื่อกว่าเฮ้ย ไอ้ทิศเว้าหยังลูก หึ ไปเด้อมันชนเด้อ วาสนา เฮ้ยมันสิชนเอาเอาเอาเฮ้ย โอ้ยไปขี้แดงดึงก็ อ่าไปขี้แดงดึงก่อนเด้อ ขี้แดงดึงก็ ขี้แดงดึงป้าวาสนาก็ มีหยัง อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่ะพ่อนได้พ่อนเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาพี่มาพี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันไม่มันไม่ เมื่อยนะ เมื่อยไล่ลานนะ โอ้โห โอ้ย มันแม่ เอ้ามันแม่มันแม่ ค่อยๆลูกค่อยๆค่อยๆล่มฮะ เด้อนั่งเด้อเด้อเด้อนั่งเด้อเลย เด้อนั่งเด้อเด้อเด้อนั่งเด้อเฮ้ยเฮ้ยวายแมงจับแมงจับนั่น นั่นนั่น นั่นแมงจับคนหน่อยวาย วัดหาหนาวดู แมงนะ โอ้ยแมงฉีกัดคนแหละ ว่าเด้ย อย่าเฮ็ดอ้ายเด้ออย่าเฮ็ดอ้ายเด้อ มาพี่มาพี่เบิ่งในง่วมสิชนนะ คอยย่างมาคอยย่างมาล่มฮะลูกเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงย่างนะ เสียงย่างนะโอ้โหไปนั่งแล้วพู ทูจ้าแล้ว โอ้ย หานกเห็นบ่นก นั่นนั่นนั่นนกมันตีกันนั่นนั่น มันไปแล้วลูกมันไปแล้ว ย่านเด้อ มาพี่มาเบิ่งอาหมูพี่ไว้ ย่างมาพี่ย่างมาพี่ ย่างมาพี่ มาพี่อาหมูอยู่พี่ได้ วัด เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวล้มมาแล้ว นานทูที่พี่ช้างมาพี่ วันทูที่มาพี่ ทูที่เพิ่นนะมาพี่มาพี่ มาอาว่านะเบิ้ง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  เจ้ย มาพี่มาให้อาพี่ เด็กน้อยขี้ดื้อเด้อดื้ออะไรรอได้ มาเด้อมาเด้อ รอยดีร้อยเดี๋ยวร้อยเดี๋ยวร้อยตี วัด ไปบ่บุญนะ ฮ่ารถมาแล้ว นั่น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  วัดวัดงูงูงู งูวัดงู วัด วัดเอาหมูมาแล้ววัด วัด วัดเอาหมูมาแล้ววัด วัดเลย มาพี่มาพี่เอาหมูมาแล้วคุณน่ะ เอาเอาเพิ่นไปเอาแตนตอดเพิ่นเอา มาไหม นู่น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  เฮ้ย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  เฮ้ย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  ทิมทิมทิมผู้อ้ายไปเลยผู้ อ้ายไปเลยอ้ายไปเลย พี่อาทิตย์อยู่พี่อาทิตย์นะบ่แม่นอาทิตย์ได้นะ ผู้อาทิตย์อยู่ผู้ อืม หมดดึงดินหมดดึงดินง่ายง่ายมอง ตีนนะ เฮือนเพิ่นได้ แม่นเฮือนเฮาได้ เฮือนเพิ่นได้นี่ แม่นเฮือนเฮาได้ลูกเอ้ย เฮือนเพิ่นเฮือนแขก เฮือนแขกไดบ่แม่นเฮือนเฮาได พูนเฮือนเฮาอยู่พูน เฮือนอานี่กะ เฮือนอาใช่เฮือนอานะใช่เฮือนอาสิดู ใช่เฮือนอาอันใดเฮือนอาลูก อันใดเฮือนอานะ บัด อู้หูกบหูกบ ฝนตกมันน่ะมีหูกบหูกบ นี่เฮือนอานี่ ถูที ถูทีบางแนว วันถูที ถูที แม่ถุงยางกันปิวมามาครับ มาพี่มาพี่อาไม่ได้ไปเลย ระวังแมวกัดเด้อลูกเด้อ ออกมาเด้อแมวเด้อ แมวกัดคนน้อยเด้อ บอกไอทิดเด้อบอกว่าเฮ็ดแล้วลาไว้เด้อผ้ามีดนะเด้อ มาพี่ลูก เหยียบขี่เด้อเหยียบขี่งัวเด้อ โอ้ยอย่าแล่นกลัวลูกเอ้ย มาดิแม่มาดิงัวชนนั่น ฮะ ยัง แมลง <coughs> ฮะนั่นบึ้ง บริยานอย่างนี้คนนี่ รถใหญ่มาแล้ววัดโอ้โอ้รถใหญ่รถใหญ่รถใหญ่ วิญาณช่างได้ เอามางัวสิชนเพิ่นเอา เพิ่นไปเอาหมูสิชนเพิ่นเอา คนน้อยๆเนี่ยบริยานอย่างนี้ เห็นบ่เอาหมูสิชนนะ นั่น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 
นั่นนั่นนั่น
นั่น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  นั่นนั่นนั่นมันสิชนมา
ต้นมา
อืม นั่นนั่น นั่นมันสิชนไอ้ตูนนั่น มันชนไอ้ตูนนั่นนั่นอย่าไปใกล้มันได้ลูก หามันไล่ชนแล้ว อุ้ยรถใหญ่มาปะ มาเร็วมาเร็วมาเร็วรถใหญ่มาเร็ววะ หลีกแม่หลีกแม่มันจะมาเลย วัด รถแกขี่ดินมาแล้วลูก มาแม่มาแม่ ลี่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 อุ้ยลี่ใช่ ลี่แล้วลี่แล้วลี่แล้วคุณ ใช่รถบ่เห็นดอกลี่แล้ว อีหลาลี่บ่ลูก ลี่บ่ลี่รถบ่เนาะห่อนดี ผมจนเปียกลี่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  มันแม่มันแม่รถมาเลย เอารถใหญ่มาเลยนะ มาเร็วเร็วเร็วรถใหญ่มาเร็ว หานงัวเขาช่องน้ำมาแล้ววัด วัดบักแนนมาเลยทางหลังนี่ อุ้ยยันดิอุ้ยอาเมื่อกูเด้ออุ้ยอุ้ยอุ้ย นั่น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  โอ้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  โอ้ โอ้ โอ้โอ้ ไปแล้วไปใส่
เอาคุยกันเลย เอาคุยกันเลย
ร้องเพลงบ่
ไปคุยเล่น
อืม
แม่จะไปจ้า โมใจเด้
ฮะ เอาไปใช้
โมไปเรื่อย
ไปใช้ลูก อุ้ยอุ้ยยัน เห็ดได้เห็ดยันนะ อุ้ยวะ บ่ไปเด้ออาย่านเด้ รถใหญ่ก็มาน่ะ อุ้ยรถใหญ่ไผมาน่ะ ย่านเดก็มานะแม่ มาแล้วแม่รถแก่ขี้ดินมาแล้วฮะ อุ้ยย่านเด อุ้ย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 โอ้ ย่าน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  ย่านย่านย่าน โดเดโดเดโดเดเด อ้าวอ้าวเฮ็ดหยังเหรอถามนี่ เอาเอาเอาเฮ็ดหยัง เอาเอาอย่าไปใกล้อ้ายเด้อย่าไปใกล้เด้ อย่าไปใกล้อ้ายเด้อ้ายเฮ็ดหยัง โอ้ไอ้ผิดกะ เฮ็ดได้ลูกเอ้ยมัน หลุดใช่น้องเลย โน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 นะอย่าไปใกล้ไป ว้ายงูใหญ่งูใหญ่ แล่นมาจักอีช้างนำว่าความนึกคิด ลี่ได้เพิ่นน่ะ แน่ลี่นะ ลี่บ่จ๊ะ
เอ้ยแม่แม่แม่
ลี่ใช้ลี่อยู่ใช้ มาเร็วเร็วไอ้วีวาบวาบนะฮะย่านนะฮะห่านนั่น นั่น อย่าไปใกล้ลูก มันหลุดแช่ ไอ้บ่ได้หูยังได้ไอ้นะ มาพี่ไว้ มันสิรุดใจหลานะอือญาติ ญาติมาลูก อือหั่นละห่าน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 อาว่าอยู่ โอ้ยอย่าเล่นแห้งไรกลัว
ตาแลนแล้วกันสิ
เออ บอกว่าเล่นนะอะไรนะ
พวกตีนได้อย่างไงวัด
เออ
ในกระตัว
หาไอทิศว่าตีนเจ้าใหญ่ลูก วัด ไอทิศว่าตีนเจ้าใหญ่ <laughs> ไอทิศว่าพวกตีนพวกหยังใหญ่เบิดว่ะ แน่ไอทิศว่าตีนเจ้าใหญ่นะ วัด จมไปช่าง อย่าอย่าไม่นะโนโนโนมา ขี่ติดแล้วนะทิมทิม อู้เฉียนปักมือโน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  อู้หูหูหู อุ้ย เอา ไปเบิ่งไอ้ดูไอ้เห็นยัง ปักบ่ เฉียนปักมือบ่ ดื้อขนาดผู้ แมว นั่นนั่นนั่น นั่นเอามันทิดเอามันเอามันเอามันอ่า โอ้โนโนค่อยค่อยค่อยๆลูกค่อยค่อยค่อยๆโอ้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  ถามไอ้ดูไอ้เห็นยัง ไอ้เห็น ไอ้เห็นยัง
ดีเลย
ขี่ได้ค่ะ
ดี
ไอ้ทิศ ขี่ได้ ขี่ได้ยันวะ ขี่งัวอะไรขี่ได้ ไอ้ทิศ อืม <laughs> ขี่หมูอะไร อืม <laughs> เบิกดาวแลนเลย พอดแล้วบัดนี้อ้ายเฮ็ดแล้วกะ อืม เล่นแล้วก็ว่าเมื่อยน้ำเด ฮ้อนแท้ แป้งใช้นี่บ่ อาก็นึกไว้สั่ง คนดื้อแหละดื้อฮักดื้อแน่หลานสาวนี่ โอ้ ลมแห้งลมพัดขี้เหงื่อมาเต็มเลย อุ้ย เจ้าอีช้าง มาเด้อ แมวได้อยู่หั่น คอยแล่นในวัด ล่มหั่น มาแม่หมดกัดได้หาอยู่หั่นน่ะ โอ้ย เล่นจักล็อกหันจักเล็กนี่เนาะเจ้าเนาะ โอ้ จักหันแจ็คนี่อยู่ ฮ่าฮ่าปดแหงเกิบนะใส่เกิบเดี๋ยวนี้ อุ้ยอุ้ยเห็นยังนะเห็นยังนะ ขึ้นได้เฉยเก่งกันเลย ปดเห็นยังเกิบนะ บ่ปดกะยาบ่ปดกะยาลูก บ่ปดกะซาใส่เลยใส่เลย บ่ต้องใส่เลย อย่าถิ่มลง <laughs> ถิ่มเป็นยัง ถิ่มเป็นยังหมดอ่ะ ปดเห็นยัง
อาเลย
ฮะ
เอ้ย
มียัง อย่าปลดเกิดถอดแน่
อาเลย
เลย เวลาที่ถอดเห็นยัง เอาไปอันกีเจียนสิกัดคอทางนั้นนะเด้อ มาเด้อมาเด้อ เอากีเจียนกีเจียนโดดมาแล้ววัด เกียนเกียน เกียนกัดคอ กัดคอวัดชนะ โอเคสปาลุงเอ๋ยคลิปนี้สะท้องชิคอจบคลิปไปแล้วเนาะคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะท้องคือเก่าเด้อเนาะ ไปแล้วสบายดีก็ลูกสบายดีป้าลุงเบิร์ดสุขุสุคนเด้อเด้อ บายบายก่อน อย่าถิ่มของอามันแตกเลยนี่ อย่าทิ่มอาบอก